สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนำเสนครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ครับแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีครับอำเภอสัตหีบนั่นเองครับเรามาอยู่ที่นี่นะครับอู่ทหารเรือครับอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชนั่นเองครับที่เป็นอู่ทหารเรือเราจะมาทำการฉีดโฟมครับใส่ห้องเย็นครับเพื่อเก็บอาหารหรือว่าเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บพวกเนื้อสัตว์ ผักต่างๆหรือว่าของกินภายในเรือนั่นเองครับก็เป็นหัวใจเรือลำนี้นะครับก็เรือชื่อเรือหลวงนเรศวรนั่นเองครับทำการฉีดเข้าไปในผนังเพื่อเก็บความเย็นนั่นเองเรือฉีดโฟมครั้งนี้มีความยากง่ายอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามเข้าไปดูครับว่าการฉีดโฟมของเราเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูภายในเรือเลยครับตามมาเลย ครับแล้ววันนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมนะครับห้องเย็นใส่เรือหลวงนเรศวรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสามห้องนั่นเองครับที่เราฉีดในวันนี้ครับตั้งแต่ห้องเล็กห้องกลางห้องใหญ่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยความหนาที่ฉีดในวันนี้ครับก็มีความหนา สิบถึงสิบห้า เซนกันเลยทีเดียวก็ฝากผลงานด้วยครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับเรื่องการฉีดโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือรบแบบนี้ครับลำใหญ่แบบนี้ครับหรือว่าเรือประมงเรือเย็นเรือคายักเรือพายต่างๆนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทีมงานพวกเราด้านล่างนี้ได้ทุกคนเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเราด้วยเพื่อที่ท่านจะได้รับติดตามชมผลงานแปลกๆใหม่ๆก่อนใครอย่างเช่นเรือรบแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะนำเสนและทีมงานบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ